ก้มลง
ก้มลง
อ่ะอ่ะอาป้าจออาป้า
แรงมากเลย
จน
ตั้งออก
ลูกอย่างเงยอย่างเงยหน้าสิ
เสิ เสร็จเองเลย
แต่บุกี้ แต่บุกี้หาย
มามามา
น้ำมูกเล่ไหล เล่าค่ะ
อุ้ย
ลูกไม่เงยสิฮะไม่เงยสิ
ตั้งออก นี่มันคือเก่งเถอะวะเนาะเป็นเด็กหน่อยเลย เอาไปเด้อ ยังเงยเด้อลูก
อืมไม่เงยสิเออ
เสร็จ
อย่างนี้แหละ โอเคถูกละ
มา
เก่งมากค่ะ โอเคไหม
อะไร
เอาอีกอีก
เดี๋ยวอีกหลอดนึง
เอาเอ
โอเคค่ะ
ว
แซ่บบ่น้ำเกลือเดี๋ยวไป
อืมขอบคุณค่ะด้วย
ไปจ้า
ขอบคุณจ้า
สั่งสั่งออกมา
โอเค
พอไม่ต้องเรียนดอก
ขอบคุณจ้า
ยังยังไม่เอว
อ่าเอาไปฉีดฉีดแม่แอลอ่ะ อ่ะฉีดแม่แอลไปเอ้ยมาเอาอย่างนี้นี่เอาไปฉีดสินี่เต็มอยู่
มาเร็ว
ฉีดเลย
เอาไว้
โอ้ขี้มูกเดี๋ยวเละเลย
โอ้ โอ้ <laughs> ขี้มูกไข่ เฮ้ย จุ๊จุ๊ได้เหรอ ว้ายกลัวจังเลยกลัวจังเลยจ้า เฮ้ย
มาเร็วก็โบล้างมา
ไอ้บ้าบอล
นี่ดองนี่
ฮะ
เรียอยู่
เล่นอยู่
เล่นเราไม่ต้องเฮ็ดหน้าตากันเลย
บอกพ่อโบสิ
มาดูนะ
เน่เน่เล่นอยู่
นี่เล่นอยู่ค่ะด้วยนะ
ให้อยู่
ใช่เล่นอยู่
มามามันสกปรกอ่ะหนูล่อใส่จมูกหนูนะ
เอวเอว เอว ดูนะ ดูนะ
บ่มีดอก เอามาเอามาเก็บที่นี่
ไม่ได้ทำเลย
เอามาเร็วมา
มาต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 า